โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา ยินดีต้อนรับ คณะนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องพยาบาล ห้องแนะแนว ห้องน้ำ ห้องส้วม โต๊ะนักเรียน และโรงอาหารที่มีความปลอดภัยและเพียงพอสำหรับนักเรียน รวมถึงระบบเทคโนโลยีสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในสถานศึกษา ที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้อย่างเพียงพอ ส่วนที่สอง การดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนมีการวางระบบการคุ้มครองดูแลให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ทั้งด้านสถานที่ภายในสถานศึกษา ด้านภัยจากบุคคลภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากสื่อออนไลน์ และภัยที่ส่งผลกระทบต่อทางกายและทางจิตใจ โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพของสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย มีมาตรการการจัดการความปลอดภัยหลายรูปแบบ มีแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการตั้งเวรยาม เพื่อคอยดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนตลอดทั้งวัน มีการให้ความรู้เท่าทันสื่อของโลกออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการติดตามดูแลช่วยเหลือในกรณีที่เด็กมีภาวะซึมเศร้า หรือมีความผิดปกติทางจิต สถานศึกษามีเครือข่ายความร่วมมือในชุมชน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลทุ่งขนาน โรงพยาบาลสอยดาว สถานีตำรวจภูธรสตอน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขนาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายนักเรียนแกนนำ เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายชุมชนผู้นำ เพื่อช่วยขับเคลื่อนในการเฝ้าระวังภัยตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งแนวทางในการดำเนินงานนั้น โรงเรียนใช้การกำกับติดตามเฝ้าระวังการเกิดอุบัติเหตุ ภัยบุคคล และสาธารณภัย รวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อไม่ให้เกิด หรือลดความรุนแรงของภัยที่คุกคาม เป็นอันตรายก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตของนักเรียน ครู บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ด้านที่สอง ด้านการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยใช้กระบวนการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและมีการรายงานในระบบพาน้องกลับมาเรียน มีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งแบบ on hand ออนไลน์ และ on demand ที่เอื้อต่อสภาพปัญหาของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการติดตามแก้ไขและให้ความช่วยเหลือนักเรียนในกลุ่มติดศูนย์ รอ มศ อย่างมีคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการความร่วมมือระหว่างครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง รวมถึงงานวิชาการ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนของโรงเรียนทุ่งขนานวิทยา มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณตามเกณฑ์ การคิดวิเคราะห์ และการคิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร มีความก้าวหน้าทางด้านการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่พัฒนาขึ้น และมีความพร้อมในการศึกษาต่อ การฝึกงานหรือการทำงาน พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งนักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละร้อย และจากผลการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนทุ่งขนานวิทยาได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากผลการนิเทศติดตาม ประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการศึกษา และมีการจัดประชุมระดมความคิดเห็นจากบุคลากรในสถานศึกษา รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนร่วมกันทบทวนกำหนดเป้าประสงค์ปรับวิสัยทัศน์กำหนดพันธกิจ วางกรอบกลยุทธ์ในการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการกำหนดแผนกลยุทธ์ ห้า ปี แผนปฏิบัติงานประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนาและนโยบายการศึกษา จัดโครงสร้างการบริหารงานภายในอย่างมีระบบ มีการตรวจสอบอย่างเป็นระบบตามสายงาน ทุกระบบงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา มุ่งส่งเสริมทั้งทางด้านวิชาการและคุณธรรม เน้นการเรียนรู้แบบรอบด้าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการวัดและประเมินผลตามหลักวิชาการ และมีการนำกระบวนการวิจัยเข้ามาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาสื่อและสร้างนวัตกรรม มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของครู ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ ในการดำเนินการจัดระบบบริหารและสารสนเทศ เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่มีคุณภาพสำหรับการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา ใช้หลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มีการกระจายอำนาจให้แต่ละกลุ่มงานในการบริหารจัดการ การบริหารแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารผู้ปกครองครูชุมชน และใช้ระบบสารสนเทศเพื่อจัดการศึกษาในการจัดเก็บข้อมูล ประมวลผล หรือการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนใหญ่จะใช้เทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือที่จะใช้ดำเนินการ การจัดเก็บระบบสารสนเทศในสถานศึกษา อยู่ในรูปแบบของโปรแกรมประยุกต์ที่พัฒนาโดยหน่วยงานต้นสังกัด และอยู่ในรูปแบบที่ทางโรงเรียนสร้างขึ้นโดยใช้แอปพลิเคชันต่างบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้ ที เค วิท Model เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน บนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ผู้เกี่ยวข้องในแต่ละกลุ่มงาน จะดำเนินการตามรูปแบบ ที เค วิท Model สถานศึกษามีการพัฒนาให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน ใช้หลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมติดตามประเมินผล และร่วมชื่นชมผลสำเร็จ สถานศึกษาสนับสนุนการดำเนินการด้านพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ให้เป็นต้นแบบของการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา โดยดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน โดยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและความแตกต่างระหว่างบุคคล สภาพภูมิสังคมและเศรษฐกิจ โดยแผนการเรียนในระดับชั้นม.ต้น ประกอบด้วย สี่ แผนการเรียน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย สอง แผนการเรียน ชุมชนโดยรอบโรงเรียนทุ่งขนานวิทยา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำสวนมีวัฒนธรรมประเพณีและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ทางโรงเรียนทุ่งขนานวิทยาได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยจัดหลักสูตรสถานศึกษาที่มีรายวิชาเพิ่มเติมที่สอดแทรกความรู้ทางด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และกิจกรรมที่สนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้พื้นที่บริเวณโดยรอบ สถานศึกษาเพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบ สี่ เอส เอ็ม โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้สอนและผู้เรียน โดยมีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต และมีจุดเชื่อมต่อแบบไร้สาย ให้ครอบคลุมทั่วบริเวณของโรงเรียน มีโปรแกรมการจัดการเรียนรู้ เช่น Microsoft Teams Zoom Cloud Meeting เป็นต้น ที่ผู้เรียนและผู้สอนสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และอุปกรณ์ดิจิทัลที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ เป็นต้น อุปกรณ์เหล่านี้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง ถ้าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียน ครูผู้สอนมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้คลิปวิดีโอจาก YouTube การแข่งขันกันผ่านสื่อออนไลน์ด้วยโปรแกรม Kahoot Quiz Plickers WordWall เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่อประเภท PowerPoint ที่นำมาสร้างเกมการศึกษา การนำเทคโนโลยีดิจิทัลประเภท Web Conference มานำเสนอเนื้อหาและกิจกรรมต่างๆ ในการสอนสดประกอบ PowerPoint และนำเสนอเนื้อหาคลิปวิดีโอการสอนที่จัดทำไว้ล่วงหน้า และแชร์เอกสารการสอนที่เป็นไฟล์ Word พี ดี เอฟ PowerPoint ให้กับผู้เรียนในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ ผู้สอนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าจากเว็บไซต์แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ประเภท Search Engine เช่น Google Yahoo เป็นต้น หรือสืบค้นจากแหล่งการเรียนรู้ในสภาพจริงแล้วนำมาเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มีการแสดงความคิดเห็นผ่านโปรแกรมกระดานแสดงความคิดเห็นออนไลน์ Padlet มีการสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้เป็นอินโฟกราฟิก โดยให้อิสระกับผู้เรียนในการเลือกใช้แอปพลิเคชันที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลหรือการมอบหมายชิ้นงานโดยใช้ Google Classroom Google Form Live Worksheet เป็นต้น นอกจากนี้ผู้เรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในรายวิชาที่ครูสอนได้ทางห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Site ของ การจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศในสถานศึกษา อยู่ในรูปแบบของโปรแกรมประยุกต์ที่พัฒนาโดยหน่วยงานต้นสังกัด เช่น ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบการประเมินผลการเรียนโปรแกรม เอส จี เอส ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ซี ซี ที เป็นต้น และการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศในสถานศึกษาที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์ ที่โรงเรียนสร้างขึ้น โดยใช้โปรแกรม Google Apps for Education ที่สามารถเข้าดูข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ทำงานร่วมกันได้ นอกจากนี้ โรงเรียนทุ่งขนานวิทยา ยังมีการบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสืบไป